ชาวนาบางกลุ่มไม่เห็นด้วยนะคะสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เพราะว่าไม่มีตังจ่าย หรือว่าไม่มีเงินจ่ายในครึ่งแรกนั่นเอง แล้วก็ไม่เห็นด้วยเลย เพราะว่าต้องการเป็นเงินสด บางคนนะคะ ชาวนาบางท่าน ก็ตอนนี้ซื้อปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงกรกฎาคม ก็มีการปรักดำหรือว่าหว่านข้าวไปเป็นที่เรียบร้อย บางท่านก็มีการซื้อปุ๋ยหรือว่า มีการหว่านปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่า ชาวนาแต่ละกลุ่มนั้นจะมีความคิดเห็นอย่างใดนะคะสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อที่จะมาช่วยเหลือชาวนา เพื่อลดต้นทุนการผลิต ซึ่งจะสนับสนุนให้ไม่เกินครัวเรือนละ 500 บาทต่อไร่ และไม่เกิน 20 ไร่ หรือว่าเป็นเงิน 10,000 บาทนะคะ โดยชาวนาสมทบค่าปุ๋ยในลักษณะคนละครึ่งค่ะ แม้ได้รับความสนใจจากชาวนาภาคเหนือ แต่ก็มีชาวนา ใน ตำบลบ้านต้อม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ กลับไม่เห็นด้วย เพราะว่าชาวนายังต้องจ่ายเงินซื้อปุ๋ยอีกครึ่งนะคะ ต่างจากเดิมที่สนับสนุนไร่ละ 1,000 บาท ให้เกษตรกรนำไปบริหารจัดการเอง และก็โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าผลประโยชน์จะตกอยู่กับผู้ใด ในขณะที่ชาวนาใน ตำบลดงเจนอำเภอภูกามยาวนะคะ ถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดขออภัยด้วยค่ะ ไม่ได้คัดค้านโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง แต่เห็นว่ารัฐบาลควรจะส่งเสริมในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต และจะไม่ร่วมลงทะเบียนในโครงการครั้งนี้ค่ะ เพราะเกษตรกรแบบอินทรีย์ ตัวเองทำแบบอินทรีย์จึง ผลิตปุ๋ยใช้เองประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนก็มีการรณรงค์นะคะสำหรับที่บอกว่า ทำนาโดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี แต่ตอนนี้ให้ปุ๋ยคนละครึ่งยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นชาวนาภาคเหนือภาคกลางหรือว่าภาคอีสานเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ เพราะว่าชาวนาบางท่านไม่มีเงินที่จะไปเสียคนละครึ่งและ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขั้นตอน ยุ่งยากสำหรับชาวนาบางคนนะคะ ไม่มีโทรศัพท์ ก็ ให้ลูกหลานทำให้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคนจริงๆ ชาวนารุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะ ไม่มีการใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็แค่ โทรเข้ารับออกนะคะ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ยังไงก็ เสียงส่วนใหญ่ของชาวนายังไม่เห็นด้วยกับโครงการคนละครึ่งนะคะ